ใครที่กำลังตามหารถ Eco Car ราคาถูกผ่อนสบายกระเป๋าแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า อัลเมร่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ จะสวยแค่ไหนตามมาชมเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าโครเมียม โลโก้นิสสันอยู่ครบนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ในส่วนท้ายรถค่ะ ไฟท้ายเดิมโรงงาน มาพร้อมโลโก้นิสสันอัลเมร่าอยู่ครบ สปอยเลอร์หลังและดวงไฟจุดที่สาม และเซ็นเซอร์หลังให้สามจุด ภายในเป็นระบบกระจกไฟฟ้า กระจกข้างปรับไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงเดิมโรงงาน ระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเบาะผ้าเดิมโรงงาน สวยไหมคะสำหรับน้องคันนี้นะคะ เป็นเจ้านิสสันอัลเมร่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว E ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือผ่อนเพียง สามพันเจ็ดร้อย บาทตลอดอายุสัญญา ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษี และบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามาก็มีบริการไปทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ